คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า 18 ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยสวัสดีฮะ เอาละครับผมวันนี้ผมกับแอดซังเดิมเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ผมเนี่ยกลับมาเล่นเกมควีนตามคำเรียกร้องแล้วนะครับผม เป็นไง วันนี้ผมมากับทุนน้อยๆแล้วนะครับผม เอาละครับผม อุ้ยหน้าสวยนะ scatter หล่นมาไหมนิดเดียวนะเมื่อกี้ ก็ผมเนี่ยบอกว่าถ้ามันหน้าสวยแบบเมื่อกี้นะครับผมแนะนำนะเราไม่ต้องใส่ไม้เพิ่มนะครับผม เราเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่ามันจะตกลงมานะ เพราะว่าหน้าเราเนี่ยสวยอยู่แล้วนะครับผม แต่ถ้าเราไปเปลี่ยนไม้เนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้สับสนได้นะ พวก AI อะไรเงี้ย ดูจากจะเข้ากลายเป็นไม่เข้าเลย แต่ผมว่าแม่งก็เสี่ยงนะเว้ย เพราะว่ามาทุน100เดียวอย่างเงี้ย แล้วก็กับเกมของ Queen ด้วยนะ เอาละครับผมเรามาเลยฟื้นความทรงจำหน่อยนะครับผมเนี่ยไม่ได้เล่นเกม Queen มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม เพราะผมเนี่ยไปลองเล่นเกมไดโนเสาร์มานะ ผมว่ามันก็พอๆกันนะครับผม ผมว่าเกม Queen เนี่ยแม่งแตกยากกว่าเยอะเลยนะ ไดโนเสาร์เวลามันติด combo เนี่ยผมบอกเลยมันไปเรื่อยๆนะครับผม ไปเรื่อยๆแบบว่ามันจะเป็นไข่ใช่ไหมล่ะที่ผมเคยลงคลิปไปอ่ะ เป็น 1 2 3 ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเวลาเข้า free spin แต่ถ้าเป็น Queen เนี่ย การที่เราเลือกรอบ free spin เนี่ยถ้ามันถูกจังหวะอย่างเงี้ย ผมบอกเลยนะว่ามันแตกหนักจริงนะมา2ลายแบบนี้สวยนะครับผม ก็ผมเนี่ยจะไม่เปลี่ยนไม้นะครับผม เพราะว่าไม้เนี่ยมันกำลังแตกสวยนะ เพราะมันแตกทีละ2ลาย2ลายอ่ะ ผมเคยบอกแล้วใช่ไหมว่ามีโอกาสเข้า นี่ไง เป็นไงทีละ2ลาย ผมว่ามี sense ที่จะเข้าอยู่นะครับผม เพราะว่าเนี่ยเอ้ยสวยครับผมมา101ครับผม เอาดิ อย่าลืมนะครับว่าเราเนี่ยใส่ไม้ละ5บาทนะครับผมได้มา114บาท เป็นไงล่ะ เยอะไหมล่ะ ไปต่อครับผม ไม้เหมือนเดิมนะ ผมคิดว่ามันจะมาอยู่นะครับผม เพราะว่า sense ผมมันบอกอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันแตกเยอะ คือมันแตกเยอะไม่เท่าไหร่ดิ ไม่ใช่แตกเยอะดิ คือมันเวลาลายมันเข้าลายมันเข้าทีละ2เนี่ย เกือบได้นะเมื่อกี้ มาครับผม ผมบอกแล้ว sense ผมมันบอกมันฟ้องมาเป็นไงล่ะ ผมจะเลือก free spin ที่ 5 ครั้งนะครับผม มาลองวัดกันดูนะ ว่ามันจะได้เพิ่มมาเท่าไหร่นะครับผม ไปครับผมมา เข็มทิศเข้าครับผมบวกวายไป61บาทนะครับผม คัมภีร์เข้าต่อหรือเปล่า เหมือนจะไม่มาวะรอบนี้ scatter เข้าไหม scatter อีกครั้งหนึ่งแถวนี้สวยครับผม แต่ไม่ได้ปืนนะ โอเคครับผมบอกมาอีก75บาทนะครับผม ไปกันต่อเลยครั้งสุดท้ายโอ้โหนิดเดียว เข้าไหม ไม่เข้าครับผมบวกมาแค่100กว่าบาทเองนะครับผม แต่ไม่เป็นไรนะ เราก็ยังมีแบบว่าต่อชีวิตเราได้นะครับผม มาครับผม ผมเนี่ยจะเพิ่มไม้เป็น10บาทนะครับผม เพราะว่ารอบเมื่อกี้นะ5บาทมันแตกไปแล้วนะครับผม ผมจะไม่เล่นซ้ำนะ มาสิ มาสิ scatter แต่เกมนี้มันดีอย่างหนึ่งนะครับผม เพื่อนๆเห็นช่องข้างบนไหม spoil ลงมา นั่นแหละครับ ผมเรียกว่าการ spoil นะ คือมันจะเป็นแหลมๆลงมา scatter ไหม scatter ไหม อีกช่องหนึ่ง นิดเดียว สวยครับพี่มา บวกมา10บาทจะบวกมาทำไมล่ะ ไอ้บ้า ไปกันต่อครับผม20บาทไม่ค่อยเข้าเลยนะ ลายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะ มาได้อยู่ K ต่อไหม สวย A ต่อ นิดเดียวนะ โอ้โหพลาดไปนิดเดียวนะครับผมแต่ถือว่ามาดีนะครับผมอุ้ยนาฬิกาเข็มทิศสวยครับผมบวกมา12 บาทนะ A เข้าดิ combo คูณไปอีกขอ combo 3 combo 3ไม่ติดนะ scatter ก็ไม่ได้เมื่อกี้ ยังไงกดไปเรื่อยๆนะครับผม scatter เข้าหรือเปล่าไม่เข้าวะอุ้ยวายเข็มทิศกับเรียงนะเมื่อกี้ ขอปืนก็ได้ขอปืนก็ได้ขอแตกนอกก็ได้ไม่ต้องเข้า scatter ก็ได้เอ้ยไม่เอาดิ เข้า scatter ดีกว่าวะเอ้ย A มาครับผมเรียงสวย50 บาทครับผม โอ้โห Q เหลือตัวเดียวนะไม่งั้นเรียงแถวนี้ยังสวยนะแถวตรงเนี่ย เจ๊งหรือเปล่าเนี่ยได้กำไรมาแล้วผมจะเจ๊งหรือเปล่าวะ คือแม่ง เอามาเสี่ยงโดนเกมยากด้วยไง A เท่าไหร่ คัมภีร์มาอีกครับผม15 บาทก็ยังดีเอาหมดแหละตอนนี้ หาตังค์กินข้าวนะครับอุ้ยมาครับผม scatter ครับผมว่าแล้วไงมาครับผมในการล่อมันได้ผลจริงๆว่ะ มาผมเลือก5 ครั้งอีกนะ ผมยังมั่นใจใน5 ครั้งว่าถ้ามันแตกเนี่ยมันจะแตกเยอะนะครับผมมาขอดูสักหน้าก่อน มาอย่างสวยนะเมื่อกี้แต่ไม่แตกนะครับผมอย่าบอกนะว่าผมไม่ได้อะไรเลย แตกในเหอะแตกในเหอะผมขอละ มีสิทธิ์ลุ้นอีกช่องนึง ยังไงแตกในหรือเปล่ามา ต่อชีวิตครับผมเป็น7 ครั้งนะ เอา มาครับผมต่อชีวิตได้อยู่นะครับผม นานๆทีมันจะเข้านะขอหน่อยเหอะขอหน่อยเหอะกูหมดทุนแล้วเพื่อน ขอหน่อยขอ combo ติดๆไปอีก โอ้โห scatter จะเข้าอีก มาปืนสวยครับผม78 บาทครับผมวายเข้าอีกครับผมคัมภีร์ไป360ครับผมมาแล้ว มาแล้วครับผมเริ่มมาแล้วอย่าลืมนะครับผมว่าเราเนี่ยไม้ละ10 บาทนะครับผมได้มา300กว่าบาทนะครับผมตานี้นะเอาดิ438 บาทเลย ปืนกับเรียง ขอปืน หมดแล้วครับผม โอ้โห ได้อยู่นะบวกมา400นะครับผม ถือว่าเอาเรื่องอยู่ครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะเพิ่มไม้เป็น20 บาทนะครับผมแล้วผมเนี่ยจะล่อมันออกมาอีกนะครับผม มา ผมว่าแม่งวิธีนี้แหละมันถึงจะชอบออกมาไง ก็วันนั้นที่ใครดูไลฟ์สดเนี่ยผมก็ใช้วิธีนี้นะครับผมเป็นไง มันก็ออกมานะครับผมแต่ว่ามันต้องรอเวลาสักหน่อยนะอุ้ยสวยครับผม120ครับผม เริ่มมาแล้วครับผมเปิดหน้ามาแตกสวยนะครับผมลายเมื่อกี้มาเห็นไหมครับผมผมบอกแล้ว ครับผมยังไงโดยการล่อของผมครับผม ผมเนี่ยจะเลือก5 ครั้งเหมือนเดิมนะครับผมมาผมมั่นใจนะผมว่า20 บาทเนี่ย มันจะคูณมาสัก1,000นะ มา60 บาท combo 2ติดไหม combo 3 combo 2เหลือ2ทีอย่าบอกนะว่าไม่ให้เลย เกินไปนะเกินไปนะ อุ้ยมาครับผมได้มา300กว่าบาท บวกกับตอนแรกเป็น400นะครับผมอย่าบอกนะหมดแค่นี้ แต่ไม่เป็นไรครับผม เราเนี่ยได้กำไรมา400กว่าบาทนะครับผม438 บาทนะในรอบนี้นะครับผม และผมเนี่ยก็จะกดไปต่อนะยังไม่เพิ่มนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้มันเข้าเร็วเกินไปนะผมคิดว่ามันเนี่ยยังไม่ให้แน่นอนถ้าเราไปเพิ่มไม้นะครับผม มา กดไปต่อ ไปต่ออีกเรื่อยนะครับผมผมว่ามันจะน่าจะได้อีกนะเพราะมันเร็วเกินไปเมื่อกี้อ่ะ เอ้ยแตกสวยครับผมวายหน้านี้ครับผม105 บาท แต่ว่าเมื่อกี้ผมงงมากเลยนะผมเพิ่งเปลี่ยนไม้นะครับผมมันเข้าไวมากเลยนะไวจนเกินไปอ่ะ เอาละตอนนี้เราจาก100เนี่ยเราบวกมา 1,100 นะครับผมอุ้ยตัวผู้หญิงเข้าครับผมมา250 บาทครับผมถึง 2,000 หรือเปล่า ถ้าถึง 2,000 เนี่ยผมจะเลิกเลยนะมาผมจะขยับไม้เป็นสัก40 บาทนะครับผม สักหน่อยนะสักหน่อยนะขอหน่อยครับผมให้มันถึง 2,000 นะวอนเถอะครับผมเมียกับตัน ให้น้องหน่อยนะให้น้องหน่อยนะ scatter เข้าอีกหรือเปล่า ผมขออะถ้ามันได้ผลเนี่ยผมว่ามันเป็นกับการที่เราล่อแล้วแหละมาดิเทคนิคเนี่ยผมใช้ประจำมา ขอให้เข้าอีกรอบนึง เข้าชมเพื่อนหน่อยดิเร็วๆมานึกว่า scatter นะเมื่อกี้ ผมว่ายังไงก็มาว่ะ sense ผมว่ามันได้อะยังไงก็ต้องได้อะ มาไปกันต่อ เร็วๆโอ้โหทุนกลับมาลดเหมือนเดิมนะครับผมได้1,000นะ เลิกดีปะวะหรือไม่วะไปต่อดีกว่านะ แอสตันเนี่ยเป็นคนโลภมากนะครับผมเราจะไม่หยุดแค่นี้นะครับผม อยากได้อีกนะผมขอมาครับผม120 บาทนะสวยครับผมเรียงแถวเมื่อกี้นะ บวกไปอีก บวกไปอีก ขอ combo 2 combo 3ติดหน่อย ขอ free spin ไม่เข้าเลยสักไม้โอ้โหพระเจ้า เกินไปนะอุ้ย scatter แม่งหลอกกัน ทิศเข้าหรือเปล่าโอ้โหก็ไม่เข้านะครับผม ยังไงเคเข้าสวยขอปืนลงมา คิวสวยนะปืนไหมปืนไหม มาอีผู้หญิงได้นะผม300 บาทปืนหรือเปล่าโอ้โหนาฬิกาขั้นอันเดียวนะไม่งั้นแตก5แถวเมื่อกี้นะครับผม scatter มา scatter ขอหน่อยขอหน่อย scatter มันเหมือนจะได้นะ ผมว่าผมมี sense นะมันต้องมาดิ สักหน่อยนะอีกสัก 2-3 ไม้นะผมว่ามีแน่นอนมา เอ้ยทุนกลับมาลดที่เดิมแล้วพระเจ้า scatter ลงไหม บ้าเอ้ยมาสวยนะครับผมแถวนี้ยังไงไม่ได้ โอ้โหเหลือ900 800เท่าเดิมจาก1,000 กว่าบาทลูกนี้ผมพอดีกว่านะ บ้าเอ้ยไม่น่าโลภมากเลยเอ้ามาครับผม scatter เข้าแล้วครับผมเป็นไงเหมือนเดิมนะครับผม5 ครั้งนะมาสิ มาสิวัดดวงกันไปเลยว่ารอบเนี้ยได้หรือเสียก็ช่างมันเลยผมจะเลิกแล้วนะครับผมไม่งั้นเนี่ยผมหมดตูดแน่นอนนะมาครับผมบวกมา900ครับผมเป็นไง เป็นไงครับผมจากจะตายแล้วมากับรอดชีวิตมาแล้วครับผมบวกมาเป็น 1,800 นะครับผม ขออีก2 ครั้ง มา120 บาทขอถึง 2,000 คัมภีร์เข้า สักหน่อยนะ เฮ้ยโอเคอยู่นะครับผมมารอดตายแล้วครับผมวู้ฮู้ เอาดิเอาดิ มาครับผม เอาละครับผม ผมจะกดอีกทีหนึ่งนะให้มันถึง 2,000 มา ลุ้นกันดีเลยดีกว่าถึงไหมมา 2,000 พอดีครับผม ไปคูณ2ครับผม K เข้าอีกครับผมมาสวยครับผม144 บาท โอเคครับผม Mission Complete นะครับผม ถึง 2,000 แล้วนะจากทุน100 บาทนะครับผมกับเกม Queen นะ เชี่ยแม่งโคตรลุ้นเลยอ่ะมันยากอยู่นะครับผมไอสัตว์เอ้ยกว่าจะได้นะเอาละครับผมคำถามที่ผมจะถามนะครับผมก็คือว่าผมเนี่ยเข้า free spin เนี่ยกี่ครั้งนะครับผมไม่ใช่จำนวนนะครับผมหมายถึงว่าครั้งที่เข้าเนี่ยกี่ครั้งนะ เอาละกติกาก็เหมือนเดิมนะครับผม1กดไลค์กดแชร์นะครับผม2นะครับผมติดตามนะ3นะครับผมกดกระดิ่งนะครับผมและ4เนี่ยตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับผมภายในคลิปนะแล้วส่งมาในส่วนตัวแอสซันเหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจกติกากันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เอาละครับผมวันนี้แอสซันเนี่ยก็มาปั้นให้ดูแค่นี้นะครับผมวันหลังเนี่ยจะขอเกมอะไรก็สามารถขอได้เลยนะ เอาละครับผมวันนี้แอสซันขอตัวลาไปก่อนนะครับไปจ้า